แต่งหน้า โอ้โห
น้ำลายไหล
น้ำลายไหลเลยเหรอ หิวเหรอ หนูวีแอบหยิบกิน
หนูขอแอบกินหน่อย
เหรอ นี่ค่ะวันนี้หนูวีมาทำกิจกรรม
นะคะก็ให้อีกเช่นเดียวกันนะคะเรียกได้ว่าตามจินตนาการของน้องๆเลยนะคะว่าอยากจะทำเป็นแบบไหนนะคะน้องๆคนไหนที่ทำเสร็จแล้วนะคะถ่ายรูปที่
แซนด์วิชนะคะ ขนมปังแซนด์วิช
backdrop ด้านหน้าของเราได้นะคะกิจกรรมดีๆแบบนี้กับ เดอะมอลล์โคราช Family Club ค่ะ
หยิบผักใส่เล ย แต่งหน้า โอ้โห โอ้โห มะเขือเทศด้วยอะ โอ้โห
บ๊ายบายน้ำน้ำลายไหล
น้ำลายไหลเลยเหรอ หิวเหรอ มันเยอะไปไหมคะ มันแน่นไปหรือเปล่า แน่นไปหรือเปล่า เดี๋ยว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 
และน้องๆที่นั่งทำอยู่นะคะแบบว่านึกไม่ออกว่าพี่คะหนูจะทำเป็นรูปอะไรดีนะคะด้านหน้าเรามีตัวอย่างเยอะแยะมากมายนะคะก็จะมีเครื่องเคียงนะคะที่แถมมาให้กับน้องๆด้วยก็จะเป็นผักชนิด
เดี๋ยวเราม้วนดีกว่า ไปดูดิพี่เขามีพี่เขามีตัวอย่างให้ดูด้วย ไปดูตัวอย่างสิ วีแต่งหน้าก่อน นี่ไง อันนี้เสร็จไปแล้วหนึ่งอันนะคะ ไม่แน่น แต่งหน้าเลยค่ะ อันนี้หยิบวางเลย แต่งหน้า ใส่อีก ใส่อีกไหม เอากี่อัน อันเดียวเหรอ
แม่คะเราจะทำอะไรอ่ะ
แล้วก็ใส่มายองเนส สรุปมามีทำให้ปวีนะเนี่ย บ๊ายบาย จื้อ
อ่าหนูเป็นพี่เหรอ
เหรอคะ นี่ไงเสร็จแล้ว เดี๋ยวต่อไปต้องเอามีดหั่น นี่หน้าตา จื้อหนูวี หนูวีแอบหยิบกิน
หนูขอแอบกินหน่อย
เหรอ เสร็จแล้วค่ะ ดูหน้าตา นี่อันนี้หนูวีเสร็จแล้วนะ แซนด์วิชหนูวี ไม่ได้ถ่ายให้ดูเต็มๆนะคะ เพราะว่าต้องช่วยหนูวีทำ โอ้โห ยังไม่ทันทำขนมปังเลยเอาไปกินแล้ว
สิทธิ์รอบสุดท้ายนะคะเราจะกำหนดนะคะ
เป็นไงหน้าตา งงง
รับเพียงแค่สามสิบสิทธิ์เท่านั้นนะคะ
ออกมางงง
ใครที่บอกว่ายังไม่ได้ลงทะเบียนนะคะตอนนี้รีบสักนิดหนึ่งนะคะ
นี่เราอยู่ที่เขาเดอะมอลล์โคราชนะคะ เขาทำกิจกรรม
แล้วก็นอกเหนือจากนั้นนะคะเราก็ยังมีกิจกรรมดีๆนะคะ
โคราชแฟมิลี่ ใช่ไหมว้าว
แบบนี้มาให้กับคุณลูกค้าเลยนะคะ ทุกๆวันเสาร์และวันอาทิตย์นะคะ
ไข่กินได้สบาย
เจอเจอกันได้กับ เดอะมอลล์โคราช Family Club ค่ะ
ไหนกินโชว์เร็วอร่อยไหม ไปแล้วค่ะ บ๊ายบายเร็ว บ๊ายบายเร็ว